สวัสดีครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเกม GUNDAM VERSUS กันต่อนะฮะ แล้วก็ในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะลองโหมดอื่นดูนะฮะ ก็จะเป็น Ultimate Battle นะฮะ Solo Play Offline โอเค ก็จะมี Easy ธรรมดา Hard Boss เราว่าเอาแค่ Easy ก่อนก็แล้วกันนะ อ่ะ Battle ไคชิน เลือกนักบิน เลือกหุ่น Partner อ่ะ Partner อ๋อ จะเป็นใครก็ได้นะอ่ะ เอาท่านชาก็แล้วกันฮะ เตรุกูก็แล้วกันนะท่านชา เฮ้ยอย่าเพิ่ง อันนี้ Pilot เหรอ Pilot อ๋อ เราเล่นเป็น <laughs> งง เอาก็เราเลือก partner อยู่แล้วทำไมมันเป็น งงแล้วว่ะ อ่ะ เอาท่านชาครับ แล้วก็ อ๋อ ก็คือจะเอา ตัว sup ตัว sup ลืมไปว่ามันมีตัว sup เอาแซกก็แล้วกัน Lightning ก็จะไวมั้ง ใช่ปะ ไวครับ Lightning ถ้าเป็น B ก็จะแบบ เน้นพลังโจมตี เลือกหุ่น อันนี้ของเรา เอา RX78 ก็แล้วกันนะ อามูโร ตัว sup เอา Beam Spray Gun 180 มม <laughs> Cannon โอเค เอาบอลฮะ เราเพิ่ม โอเค แล้วก็ battle ลุย โอเค เราเล่นเป็นอามูโรนะฮะ แล้วก็คู่หูก็คือท่านชา
アムロ、うまくやれよ。
อามูโรนายต้องทำได้
正面だ。シャアに任せてばかりはいられない。
昨日までのガンダムとまるで違う。
อ๋อ
あれか。
อะไรก็นั่นน่ะเหรอ
今だ。ガンダムの性能げだな。そこ。
คำบาคาชินี่โดน
なぜ出てくる。
ฟันเลยฟันไม่ตายทีเดียว
当てる。
見ろ、
เฮ้ย
私の予測した通り。
やはり大物だ。
เอ๊ะเปลี่ยนแผนยังไงเวลา
シャア。そこだ。
อ๋อโน
そこ。やってみます。
อ๋อคล้ายๆกับ
正面だ。
ก็เนี่ยระบบการเล่นก็คล้ายๆกับของเก่านั่นแหละ
沈め。
นะฮะ ตั้งแต่สมัย PSP แล้ว
そこだ。
せめて礼ぐらいは言ってほしいもんだ、アムロ。
いえ、その。
ありがとうございました。
เดี๋ยวพึ่งนะจะเปลี่ยนโหมด คำสั่งให้ลูกน้องเรา partner เรา ช้ามึงจะมาตีข้างหลังกูทำไมเล่าเกมนี้มันตีโดนพวกเดียวกัน อ๋ออันนี้ partner กูอุ๊ย อันนี้ชาร์จฮะชาร์จแล้วก็จะแรงขึ้นอันนี้น่าจะไกลเกินอ๋อ
正面だ。沈め。そこ、そ逃がすものか。
มีชาร์จได้นะฮะลืมเลย
戦闘継続。
โอเค
戦闘継続。
ยัง บอส
これ以上好きにさせるものか。
เอ้า เจอกันดั้มเฮ้ยไอ้เชี่ยมือ
連邦軍の狙いなのか。味方を攻撃するんじゃない。
อ๋อนี่ไงโอเค ได้ละได้ละ อันนี้ให้หลบโอเค ธรรมดาก่อน
当てる。
โจมตีศัตรูตัวเดียวกัน
そこだ。そこか。えい、なめるな。なめるな。
เฮ้
アムロ、悪いがいただくぜ。
カイさんか。そううまくは。
โอเคบอสจัดการได้ละกันแคนนอน
しまった。
อุ้ยเต็มเต็ม <laughs> หันหลังยิง
そこ、今だ。
อย่ามีเพลงเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
コックピットだけを狙えるのか。今だ。逃がすものか。
แยกกันโจมตี
うかつに前に出るからですよ、カイさん。
お前。
โอเคผ่านแล้วใช่ไหม อันนี้คืออะไรเพิ่มพลังเหรอ อ๋อมีเพิ่มพลังด้วย อันนี้เพิ่มพลังโจมตีประชิด อันนี้ ยิง striker อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มพลังโจมตีอะไร โอ้อ๋อ เพิ่มมัน เอาหมดแล้ว beam อ๋อป้องกัน beam โอเคนี่เพิ่มพลังป้องกัน อ่ะโอเค อ๋อมีเพิ่มเลือดด้วยนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย
あれが敵。
นั่นน่ะเหรอศัตรูของเรา ไหนวะกูยังมองไม่เห็นเลย
敵は当てる。
มาลูไซนะฮะ
沈め。そこ。
คล้าย
せめて礼ぐらいは言ってほしいもん。
คล้ายๆแซก แต่ไม่ใช่
アムロ。
หรือว่ามาจาก
いえ、その、
<laughs> ก็คล้ายๆแหละ
ありがとうございました。
แต่คนละชื่อ
妙だ。いや、いる。
ภาคเซตา
敵は近い。
มาจากภาคเซตานะ เฮ้ยนั่นยานอะไรอ่ะไอ
どうした？
ไม่ใช่ไวท์เบส
今だ。
<laughs> จำชื่อไม่ได้
当てる。逃がすか。なめる。
วีเกริ
シャアに任せてばかりはいられない。
昨日までのガンダムとまるで違うぞ。
เฮ้ยนี่ดิ
当てる。僕は自分のできることをやるだけだ。
นี่ไง
守るべきものがなくて戦ってはいけないのか。
ยึดดิ
当てる。落ちろ。
เฮ้ยเทคุชิกิก็มา
弾が切れたか。そこだ。ガンダムの性能のおかげだな。今だ、今だ。
ผมว่าเซต้าต้องมาแน่เลยพอดูจากศัตรูแล้วมันมาจากภาคเซต้าทั้งนั้นเลย
そこ、落ちろ。
データ整理中、
来させるか。
整理中。
一つ、
さらにできるようになったな、ガンダム。
次。
機体の操縦、
9
上手、上手。
เรียก support ยังไงวะจำไม่ กด support ไม่เห็นมาเลย
ジオンも連邦軍もない世界だって来るかもしれないでしょう。
กด R1 อ๋อ R1 โอเค
そうお考えになれませんか。
เอา
弱ってる敵、狙え、狙え。
沈め。
สกอตนะฮะ
そこ。
逃げろ、
一つ、
一気落とした。
次。
ชา
甘い。よ。一つ、次。
機体の操縦、
70
上手、上手。
เฮ้ยบอส
最大戦力で一気に押し切る。
แก๊ง 08
行くぞ。
โอ้เฮ้ยทำไมไวเงี้ย
当てる。沈め。陸戦型といって僕だけで戦ってるわけじゃないんだ。
ターゲット撃墜、金星あげたな。
正面だ。こちらを援護してください。
ชิโร่ จัดการลูกน้องก่อนกันแล้วกัน ซันเดอร์จูเนียร์ใครวะจะนึกหน้าไม่ออก
今だ。はっ。落とす。一つ、次。
โอเคเจ้าชิโร่คนเดียวละ EZ8
何なの。
เอาเฮ้ยใจเย็น
一発でやってやる。
โอ้ยไม่โคตรไวเลย
進め。そこだ。勝てたのか。
โอ้ชนะครับโอเค ได้เพิ่มอีก150 point อ๋อเนี่ยเพิ่มเลือดได้นะฮะใช้ อ๋อเพิ่ม ไม่ได้ เพิ่มพลัง ป้องกันนะ พลังป้องกัน ถ้ามันเพิ่มแบบนี้แล้วพลังมันจะอยู่จบเกมแล้วมันอยู่หรือเปล่า สมัย PSP อ่ะสนุกมากเลยนะผมติดเหมือนกันนะแล้วก็เอา point มาอัปเกรดเลเวลได้เนี่ยแบบเนี้ย โอเคนะเดสตาเวีย Destroyer
これが戦い。
<laughs> สู้กับแก๊งอาไกเหรอ
正面だ。僕だけで戦ってるわけじゃないんだな。シャアに任せてばかりはいられない。
ไม่มีเวลาด้วย อ๋อแข่งกันเหรอใครทำลายมากกว่ากันประมาณนั้นแน่เลยอะ
ガンダム
僕だけで戦ってるわけじゃないんだな。
せめて礼ぐらいは言ってほしい。
ไวเหมือนกันนะ โอ้ชินันจูแม่งรอดไป4ตัวแล้ว
ありがとうございました。味方が落としてくれたのか。お一つ、次。
รีโหลดไม่ทันแล้ว
左からか。僕は自分のできることをやるだけだ。
さらにできるようになったな、ガンダム。
やはり
ตีอะตีไวกว่าโอเคคะแนนตีตื้นมาแล้ว
左からか。援護頼みます。逃がすものか。逃がすものか。ガンダムの性能のおかげだな。逃がすものか。右か。ガンダムの性能のおかげだな。ガンダムの性能のおかげだな。
<laughs> ตีง่ายกว่าครับยิงแล้วแม่งหลบได้
逃がすものか。そこ。
15 แล้ว
ガンダムの性能のおかげだな。僕だけで戦ってるわけじゃないんだな。一つ、次、左からか。一つ、
นี่ 19แล้วโอเคคะแนนทิ้งแล้ว
今だ、今だ。一つ、次。ガンダムの性能のおかげだな。
เอาโทโดนแย่
左からか。右か。逃がすものか。味方が落とし、畜生、ここまでか。
เอ้าหมดเวลาก่อนนะฮะ
ニュータイプって言っても僕は特別な人間じゃありませんよ。
ได้ 22 ฮ่า
無理は禁物、禁物。
<laughs> เอ้า อ๋อเพลงมันมาโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
これが
ผมว่าโดนแน่เลย ถ้าเสียงหายก็คือโดนลิขสิทธิ์นะ
ブライト、どこだ。アムロ、
あれか。沈め。
どこだ。
正面だ。
เฮ้ย
当てる。そこ。沈め。そこ。
狙われてる、狙われてる、狙われてる。
沈め。あとシャアに任せてばかりはいられない。
昨日までのガンダムとまるで違うぞ。
โอ้
今だ。そこ、逃がすものか。
เพลงมาสงสัยต้องไปปิดเสียงซาวด์แทร็ก
そこ。
เฮ้ยไอ้นั่นมันแพ็ค perfect pack ไอ้ซีเซล ยังไม่ใช่ perfect pack
せめてぐらいは言ってほしいもんだ。アムロ。
อ๋อเนี่ยอ๋อมันเปลี่ยนร่างได้
いえ、その、ありがとうございました。正面だ。
แต่ว่าเราไม่มีมั้งเราต้องซื้อ
ようだ。
DLC มัน G-Cell อะ
いや、いる。敵は近い。
いい感じ。
ดูชุดใส่
そこ。
คีราซูด
一つ、次、こちらを援護してください。逃がすものか。沈め。あれ、一つ、次。ガンダムの性能のおかげだな。
14
そこ。そこだ。右か。
ไอ้นี่มันบิ๊บนี่หว่า
こちらを援護してください。沈め。
หายตัวมึงนี่ไงหายตัว
落とす。当てる。逃がすものか。
โอเคเมื่อกี้เหมือนจะเป็นดูโอเอ้ย duel
狙い撃ちだ。
เฮ้ยชาจะตายแล้ว
正面だ。
行くぞ。
りゃそこだ。
นี่ไงเป้านิ่ง
ガンダムの性能のおかげだな。
これで最後だ。気を抜くな。
อันนี้สุดท้ายแล้วนะอะไรอะเฮ้ยไอตัวนี้อยู่ในภาค original นะฮะ
守るべきものがなくて戦ってはいけないのか。コックピットだけを狙えるのか。
私の予測した通りだ。
やはり大物だ。しゃあ、一発でやってやる。
เอาให้โดนเอาให้โดน
コックピットだけを狙えるのか。一発どういう攻撃をするつもりなんだ。狙い、僕が一番ガンダムをうまく使えるんだ。狙い撃ちだ。
อ่ะใครบ้าง ตรงๆอุ้ยไม่โดน
ありがとうございました。
<laughs> สอยแม่งเลยฮะเพื่อนยิงเหรอเดี๋ยวดูมันซูมกล้องไปที่ใครเพื่อนเราจัดการฮะ
さすがだな。
<laughs> น่าจะเก็บ point แล้วก็เอามาอัพหุ่นได้นะจบเลยป่ะอ๋อจบแบบง่ายๆครับนี่ไงโอเคอ๋อแล้วก็มี record ของเรานะฮะโอเคอ่ะโอเคครับวันนี้ก็เอาแค่ระดับ easy ก่อนเดี๋ยววันไว้ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยเริ่มความยากท้าทายมากขึ้นจะแล้วกัน <laughs> แต่คิดว่าไม่น่ารอดอ่ะโอ้โหธรรมดา30เวนะฮะ50 hard แล้วก็บอส15อ๋อบอสคงมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะผมว่านะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ